มึงขายหมูอะไรของมึงฮะ มึงไม่ต้องห่วงไม่ต้องขายมาแล้ว
น้องใจเย็น
พี่ทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
โอ้ยไม่ต้องมายุ่งเลยนะออกไปเลย
คุณครับผมขอร้องแล้วครับสงสารผมเลยครับอย่าทำเลยนะครับ
นี่มึงยังมีหน้ามาพูดอีกเหรอ มึงเลิกเป็นพ่อค้าได้ละแล้วก็ออกไปจากที่นี่เลยกูบอกให้มึงออกไปไงฮะออกไปสิ
คุณคุณ
ออกไป
โห ความขนาดนี้เลยเหรอ หุย
คุณคุณหมูผมหมูผมคุณ
นี่นี่พี่พี่พี่
คุณครับ
อย่ามายุ่งไง มึงจะไม่ออกไปอีกเหรอ
คุณครับผมขอร้องละ
ออกไป
รังแกคนจนนักใช่ไหม ทีนี้ได้ดังแน่
เฮ้ย ยังกล้ามาทำงานอีกเหรอวะ ไม่อายได้ไง
ทำไม่ได้หน้าไม่อายว่ะ
พูดอีกเหรอ มึงเลิกเป็นพ่อค้าได้ละแล้วก็ออกจากที่นี่เลยกูบอกให้มึงออกไปไงฮะออกไปสิออกไป จะไม่ออกไปอีกเหรอ
ทีนี้ได้ดังสมใจแล้วสิรังแกคนไม่มีทางสู้
คุณครับ คุณเป็นคนปล่อยคลิปเหรอครับ
อ๋อใช่ค่ะฉันเองคุณช่วยแชร์ด้วยนะคะคนแบบนี้อย่าให้ได้อยู่ในสังคม
คุณเข้าใจผิดแล้วนะครับ คุณลบคลิปหน่อยได้ไหม
อ้าว ฉันจะเข้าใจผิดได้ยังไงก็ฉันเห็นกับตา
จริงๆแล้วไม่ใช่แบบนั้นนะครับ
อ่ะ ไป อันนี้มันถึงสามโลเหรอคะ
เฮ้ยน้องก็ไม่เห็นหรอว่าตาช่างอยู่นี่เขาบอกอยู่ว่าสามโล
ทำไมมันได้นิดเดียวล่ะคะ เหมือนไม่ถึงโลเลย
น้องอะไรมาวัด ฮะ จะกะด้วยสายตาไม่ได้นะ ตาช่างก็มีอยู่ มาตังมา ไปไปไปจะขายคนอื่น
พี่ครับเอาหมูโลนึง
ร้อยแปดสิบนะ
ครับ
อืมโลนึงนะ เอา
โหพี่ ทำไมกลิ่นเหม็นขนาดนี้เนี่ย
เฮ้ย มันจะเหม็นได้ยังไง พี่เอามาใหม่ๆทุกวันเลยนะ
แต่ถ้าพี่ไม่เชื่อเดี๋ยวลองให้พี่คนนี้ดมดู นี่พี่ดมดู
เฮ้ย ไม่ต้อง เดี๋ยวฉันดมเอง
พี่เหม็นจริงเหรอ
ครับ
อีกแล้วเหรอ
แต่ผมมาซื้อทุกครั้งก็สดดีนะพี่
อืม จะมีได้ยังไง อ่ะพี่ลองดมดิ
ก็ปกติดีนะพี่
เห็นไหมน้อง จะไม่ใส่ร้ายกันทำไม คนเราทำมาหากินสุจริตนะเว้ย
เป็นไปได้ไง เมื่อกี้ยังเหม็นอยู่เลย
ถ้าจะมาก่อกวนหรือมาใส่ร้ายกันนะก็กลับไปละถ้าจะขายคนอื่นต่อ เอาเงินมา
นี่ครับ
มาใส่ร้ายกันเลยพี่ โห
อะไรวะ
หน้าตาก็ไม่ดีนิสัยไม่ดี สองโลพี่
พี่ พี่ เมื่อกี้พี่ได้หมูเน่ามาใช่ไหม
ใช่ครับ ทีแรกผมดมดูมันเหม็นมากเลยนะครับ แต่พอให้อีกคนหนึ่งดมหมูไม่มีกลิ่นแล้ว แปลกมากเลย
ต้องใช่แน่ๆ เพราะฉันก็เจอมาเหมือนกัน
เรื่องทั้งหมดก็เป็นแบบนี้แหละครับ
นี่นายพูดจริงเหรอ
ครับ
ฉันว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างละ พ่อค้าคะ เอาหมูสองโลค่ะ
สามร้อยหกสิบนะ อ่ะสองโลนิดหน่อย แถมให้แล้วกัน
หืมทำไมหมูมันเหม็นเน่าแบบนี้เนี่ย
น้อง หมูมันก็กินแบบนี้แหละ
แต่นี่มันกลิ่นเน่าเลยนะ
ไหนไหนขอดมหน่อย
จะทำอะไรเหรอ คิดจะสลับหมูเลยสิ
พูดเรื่องอะไรผมไม่รู้เรื่อง
ใช้วิธีแบบนี้มานานเท่าไหร่แล้วล่ะ ทุกคนคะดูนะคะว่าพ่อค้าคนนี้เขาทำอะไรไว้
คุณครับอย่าถ่ายอย่าถ่ายหยุดถ่ายนะครับไปเลยหยุดหยุด
ทุกคนครับพ่อค้าคนนี้มันเอาหมูเน่าขายให้ลูกค้า เรียกโกงตาช่างอีก
พี่ครับพี่ครับผมขอร้องเลยครับพี่อย่าเอาเรื่องผมเลยนะครับนะครับผมจะไม่ทำอีกแล้วครับพี่
ถ้าพวกเราไม่มาแฉแกจะทำไปถึงเมื่อไหร่ รู้ไหมว่าหมูเน่าเนี่ยพอกินไปแล้วมันอันตรายถึงชีวิตเลยนะ
ผมขอโทษครับ
เราแจ้งความเลยดีไหม
พี่ครับอย่าเอาเรื่องเลยนะครับผมขอร้องละคือผมก็แค่อยากได้กำไรเยอะนะครับพี่นะครับ
แต่มันก็ไม่ใช่วิธีนี้ไง แล้วนายก็อย่ามาอ้างเลยนะว่าที่ทำแบบนี้เพราะรู้เท่าไม่ถึงการหรือว่าลำบากอะไร แล้ววิธีแบบนี้มันก็ไม่ใช่วิธีสุดท้ายที่ควรจะทำเรื่องนี้เราปล่อยผ่านไปไม่ได้ ทุกคนคะ ฉันว่าเราควรแจ้งความกันนะคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวฉันแจ้งความจับมันเอง
ไป ไปไหน
พี่พี่
ไม่ได้รถตำรวจอยู่นี่แหละ
ฮัลโหลค่ะคุณตำรวจฉันขอแจ้งความ
พี่ครับอย่าเอาเรื่องเลยครับพี่